Matichon Podcast.
MatichonPodcast ไทยพบพม่า นโยบายพม่าภายใต้ทรัมป์ 2.0 โดยลลิตา หาญวงษ์ ภายใน1สัปดาห์กว่าๆ หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์สาบานตนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 อย่างเป็นทางการ คนทั่วโลกก็สัมผัสถึงลมเปลี่ยนทิศได้ทันที ทั้งการลงนามในคำสั่งพิเศษยอมรับแค่2เพศ ยกเลิกสัญลักษณ์ X ในเอกสารราชการ การตอบโต้รัฐบาลโคลอมเบียอย่างเผ็ดร้อน โทษฐานปฏิเสธไม่ยอมให้เที่ยวบินผู้อพยพ2เที่ยวบินของกองทัพสหรัฐส่งกลับไปโคลอมเบีย และยังสั่งการให้หน่วยงานของรัฐบาลกลางบังคับใช้กฎหมายไปแล้วอีกหลายสิบรายการ การขึ้นมาของทรัมป์ยังส่งแรงสะเทือนหลายริกเตอร์ไปยังประเทศที่รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐ NGO ทั้งในระดับประเทศ ภูมิภาค และระดับนานาชาติจำนวนมาก ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากสหรัฐ ในประเด็นที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน การส่งเสริมประชาธิปไตยและอื่นๆ ที่เป็นจุดเน้นของอัตลักษณ์ทางการเมืองและวัฒนธรรมของสหรัฐ ทรัมป์ที่มีจุดยืนเรื่อง America First หรืออเมริกาต้องมาก่อน มาตั้งแต่เป็นประธานาธิบดีสมัยแรก ระหว่างปี 2017 ถึง 2021 เมื่อเขากลับมาอีกครั้ง จึงมีนโยบายประชานิยม เอาใจชาวอเมริกันสายอนุรักษ์นิยมแบบไม่พัก รวมทั้งการระงับความช่วยเหลือที่มอบให้ประเทศทั่วโลก เว้นแต่เพียงอิสราเอลกับอียิปต์ เท่ากับว่าโครงการ องค์กร และรัฐบาลที่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐ อาจได้รับเงินน้อยลงหรือไม่ได้เลย ยกตัวอย่าง NGO หนึ่งที่ผู้เขียนรู้จัก พึ่งพาเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานภายใต้รัฐบาลสหรัฐมากถึง60%ของเงินบริจาคทั้งหมด การกลับมาของทรัมป์จะส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์ทางการเมือง และภาคประชาสังคมทั่วโลกอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ดี วาระที่2ของทรัมป์อาจมีนัยสำคัญต่อพม่ามากกว่าที่หลายคนคิด ในบทวิเคราะห์ของฮันเตอร์ มาร์สตัน ในสมัยประธานาธิบดีไบเดน นโยบายของสหรัฐที่มีต่อพม่าเรียกว่าอ่อนยวบ แม้จะมีเบอร์มาแอคออกมาในปี 2021 ที่ทำให้สหรัฐคว่ำบาตรบุคคล หรือองค์กรที่มีส่วนสนับสนุนให้เกิดความรุนแรง และละเมิดสิทธิมนุษยชนในพม่า อีกทั้งคว่ำบาตรการนำเข้าสินค้าบางอย่างจากพม่า และสนับสนุนองค์กรที่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยในพม่า แต่ก็ไม่มีนโยบายอื่นๆ ที่จะกดดันให้เกิดสันติภาพที่จริงจังและยั่งยืนในพม่า ความรุนแรงต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ท่าทีของรัฐบาลสหรัฐยุคไบเดนมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือสหรัฐไม่ได้สนใจว่าจะเกิดอะไรกับพม่าบ้าง เพราะไม่ได้เป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของตน ต่างกับพื้นที่ในอินโดแปซิฟิกและพื้นที่ที่กำลังเป็นข้อพิพาทกับจีน เช่น ไต้หวันและฟิลิปปินส์ ท่าทีแบบหยั่งเชิงนี้ทำให้จีนเข้าไปมีอิทธิพลอย่างมากในพม่า เห็นได้ชัดว่าในพื้นที่รัฐฉานเหนือแทบจะกลายเป็นรัฐบริวารของจีนไปหมดแล้ว ในเขตของโกก้าง ว้า หรือเมืองอื่นๆในรัฐฉานเหนือ แม้แต่รัฐฉานใต้เองก็ไม่รู้ว่าจะต้านอิทธิพลของจีนผ่านนอมินีอย่างว้าแดงได้อีกกี่มากน้อย หากสหรัฐมีนโยบายเชิงรุกในพม่ามากขึ้น สหรัฐก็จำเป็นต้องเข้าไปในเขตอิทธิพลของพม่าโดยตรง ผู้เขียนมองว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยเองมักมองว่าสหรัฐมีอิทธิพลสูงมากกับชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนไทยพม่า ผ่านการสนับสนุนด้านอาวุธ อุปกรณ์สตาร์ลิงก์ซึ่งเป็นจานรับสัญญาณอินเทอร์เน็ต และยุทธภัณฑ์อื่นๆ แต่จากประสบการณ์ของผู้เขียนเอง สหรัฐมีอิทธิพลกับชนกลุ่มน้อยน้อยมาก เมื่อเทียบกับจีนที่เปิดหน้าสนับสนุนชนกลุ่มน้อยที่อยู่ภายใต้อาณัติของตนเอง อิทธิพลของสหรัฐที่ยังคงมีอยู่เหนือชนกลุ่มน้อยในพม่า ส่วนใหญ่เป็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ผ่านองค์กร USAID PRM หรือสำนักงานกิจการประชากร ผู้ลี้ภัยและการโยกย้ายถิ่นฐาน กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา และแหล่งทุนอื่นๆ และยังจัดการพูดคุยระหว่างตัวแทนรัฐบาลสหรัฐกับชนกลุ่มน้อยจากพม่า นอกจากนี้ยังมีโครงการรับผู้หนีภัยสู้รบจากพม่าไปตั้งรกราก แต่ในช่วงหลังโครงการนี้ประสบปัญหาหลายอย่าง และรัฐบาลสหรัฐปรับลดจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการนี้ลง และยังมีความพยายามจะยกเลิกในยุคประธานาธิบดีทรัมป์ 2.0 นี้ด้วย เมื่อทรัมป์กลับเข้ามาเป็นประธานาธิบดี แม้นโยบายของสหรัฐจะหันขวาชัดเจน โดยเริ่มจากการประกาศตัดงบประมาณองค์กรที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน การศึกษา ความเท่าเทียมทางเพศ และสิ่งแวดล้อมเป็นอันดับแรกๆ แต่เมื่อเขาแต่งตั้งมาโค รูบิโอ เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ นักวิเคราะห์ต้องกลับมานั่งคิดอย่างละเอียดอีกครั้ง เพราะที่เคยมองกันว่าทรัมป์ไม่ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนเลยนั้น คงไม่จริงไปเสียหมด รูบิโอคืออดีตวุฒิสมาชิกจากฟลอริดา เขามาจากครอบครัวผู้อพยพชาวคิวบา และเติบโตมากับพ่อและแม่ที่เกลียดชังรัฐบาลคอมมิวนิสต์ แนวทางของรูบิโอชัดเจนมาตั้งแต่แรก เขาเชื่อมั่นในนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน หรือ America First แน่นอนว่าทัศนคติต่อต้านคอมมิวนิสต์ทำให้รูบิโอมองว่าจีนเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่ง ในยุคของทรัมป์ 2.0 เราคงจะได้เห็นการยกระดับนโยบายต่างประเทศ และความมั่นคงของสหรัฐที่มีต่อไต้หวัน ทะเลจีนใต้ หรืออาจจะรวมถึงพม่าด้วย หลังเข้ารับตำแหน่ง รูบิโอเริ่มหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของหลายประเทศในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม เพราะเขาเชื่อมั่นว่าสหรัฐต้องเดินเกมรุกในทะเลจีนใต้ โดยไม่ปล่อยให้จีนแผ่ขยายอิทธิพลลงมามากกว่านี้ สิ่งที่จะตามมาคือในอนาคตอันใกล้ เมื่อสหรัฐเข้าไปกดดันหลายประเทศ ให้มีทีท่าต่อต้านจีนมากขึ้น และกดดันให้อีกหลายประเทศที่เข้าข่ายโปรจีน หันเข้าหาสหรัฐมากขึ้นด้วย หันกลับมาที่พม่า ดังที่กล่าวไปข้างต้นว่า แม้เราจะทราบดีว่าพม่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งในเอเชีย เพราะเป็นเส้นทางที่จีนใช้ออกมหาสมุทรอินเดีย และมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อยู่มาก ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ว่าทรัมป์ถนัดทำดีล หากตกลงกับจีนได้ลงตัว ทรัมป์ก็จะยอมถอยออกจากพื้นที่หลังบ้านของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ดี ผู้เขียนยังมองว่า ภูมิภาคของเราเป็นเขตอิทธิพลของสหรัฐมายาวนาน แม้แต่ทรัมป์เองก็คงจะรับไม่ได้ที่สหรัฐจะถอนตัวออกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบเต็มตัว และปล่อยให้จีนเข้ามามีอิทธิพลเรื่อยๆ เพราะหากทำดังนั้นจริง เท่ากับว่าสหรัฐยอมรับอำนาจนำในเอเชีย ฉากทัศน์ที่น่าจะเกิดขึ้นคือสหรัฐคงจะไม่ปล่อยให้จีนเข้ามาครอบงำทะเลจีนใต้ และภูมิภาคอินโดแปซิฟิก แต่สำหรับพม่าแล้ว สหรัฐเองก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน การที่สหรัฐสนับสนุนฝ่ายต่อต้าน อย่างรัฐบาล NUG เป็นหลัก ไม่ใช่คำตอบที่จะเพิ่มพลังอำนาจของสหรัฐในพม่าได้ คงต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ที่สหรัฐจะเริ่มหาตัวเองเจอว่าจะเอายังไงกันต่อกับพม่า
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ